สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบหก นะครับก็ยินดีกับแฟนบอลอาร์เซนอลทุกหมู่เหล่านะครับอตอนนี้อาร์เซนอลก็ได้เสริมทัพสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ได้วางไว้นะครับผมว่าแผนหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับเสริมผู้เล่นในตำแหน่งหลักๆเข้ามาได้ตามเป้าหมายนะครับในส่วนของมิดฟิลด์ถ้าโทมัสปาเตไม่ย้ายออกไปเนี่ยผมก็เชื่อว่ากองกลางชุดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสู้ได้ทุกทีมนะครับโทมัสปาเตมาติโนเดกาดดีแคนไรส์ไหนจะยังมีไคฮาแวตอีกคนนึงนะครับซึ่งเราอาจจะจัดลงสนามได้แค่สามในสี่คนนี้นะครับซึ่งถ้าปาเตยังอยู่จริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นโทมัสปาเตเดแคนไรส์แล้วก็มาตินโนเดกาดนะครับทำงานร่วมกันในแผงมิดฟิลด์เป็นหลักส่วนไคฮาแวตเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเขาอาจจะได้ลงเล่นในหลากหลายตำแหน่งนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าตรงไหนที่เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแต่ว่าเอาละในตำแหน่งแนวรุกอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น false nine ซึ่งกาเบรียลเชซุสก็จับจองอยู่ถึงแม้ว่าจะมีฟอรินบาโลกันแล้วก็เอเดนเคเทียเข้ามาเป็นตัวสอดแทรกแต่ว่าเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งนะครับบาโลกันเองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆหลายทีมนะครับเชื่อว่าน่าจะถูกขายออกไปถึงแม้ว่าจะมีศักยภาพแล้วก็มีมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นนักเตะระดับโลกคนต่อไปแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเราเนี่ยไม่เอื้อให้กับเขาได้เติบโตก็อาจจะจำเป็นจะต้องขายออกไปเพราะฉะนั้นในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยไคฮาแวตคงจะได้ลงเล่นบ้างถ้าหากว่ากาเบรียลเชซุสมีปัญหาจริงๆหรือว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเกิดต่ำกว่ามาตรฐานเออจริงๆมาตรฐานของเขาก็เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมอะส่วนตัวผมผมก็ชื่นชมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะแล้วผมก็เชื่อว่าปีนี้เขาจะดีกว่าเดิมนะครับเอาละในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาล่ะเราก็มีบูคาโยซาก้าเป็นหลักอยู่นะครับไหนจะมีริสเนลเซนเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วนี่ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งไอเดียเรื่องของการดึงเอามุซาดิยาบี้เข้ามาเสริมทัพซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะว่ากันในเรื่องของรายละเอียดในโอกาสต่อไปนะครับแล้วในฝั่งซ้ายล่ะฝั่งซ้ายเราก็ยังมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับมีริสนิวเซนก็เล่นได้เอมิลสมิธโรก็จะกลับมามีเลนโดทรสซาด้วยนะครับซึ่งตามรายชื่อที่ไล่มาเนี่ยก็เชื่อว่าฮาวเวตคงคงจะไม่มีโอกาสได้เล่นในตำแหน่งแดนหน้าฝั่งซ้ายนะครับก็เชื่อว่านักเตะเหล่านั้นที่ได้เอ่ยชื่อไปก็น่าจะได้แย่งตำแหน่งตัวจริงกันก็โหดพอสมควรอยู่แล้วหลักๆก็น่าจะเป็นมาติเนลลี่แล้วก็ทรอสซาแต่ก็เชื่อว่าริสเนลเซนแล้วก็เอมิลสมิธโรก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพพอที่จะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงได้เหมือนกับครั้งหนึ่งที่เอมิลสมิธโรเคยทำได้ดีมากแล้วมาติเนลลี่ขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่แกเจ็บไปเนี่ยแกกลับมาผมก็ยังมองว่าแล้วแกจะไปเล่นตรงไหนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่ามาติเนลลี่ไม่ได้มีความโดดเด่นในแง่ของการเลี้ยงบอลพาบอลขึ้นไปลากลุยอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้เห็นว่าเขาทำได้ดีขนาดปีที่ผ่านมานะครับแกดูเหมือนพัฒนาขึ้นเยอะจริงๆแล้วก็ยังไงก็ตามผมยังไม่เชื่อว่าแกเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีอยู่ดีแต่ว่าคนที่มีความมุ่งมั่นมีความเร็วมีความกล้านะครับแต่ว่าเวลาเลี้ยงบอลเนี่ยผมติดใจมากแกชอบก้มหน้าก้มตาเลี้ยงแล้วก็บางทีมันก็ก็ดูฝืนไปหน่อยแต่ว่าไอ้ความฝืนบางทีก็ทำให้เกิดผลดีขึ้นมาก็มีนะครับเอาละเรากำลังโฟกัสกับการพูดถึงว่าคายฮาแวร์ตถ้าไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งของไกชาก้าแกจะไปเล่นตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าในแต่ละตำแหน่งที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันตำแหน่งของไกชาก้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ว่างลงเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีในลำดับต้นๆผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคายฮาวเวตนั่นแหละนะครับอาจจะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกับใครเนี่ยก็อีกเรื่องนึงอาจจะได้เห็นเอมิลสมิธโรมาเล่นตรงนั้นบ้างอาจจะได้เห็นทรอสซาลงมาเล่นบ้างอย่างเกมที่อุ่นเครื่องเจอกับเนินแบกเนี่ยเราก็ได้เห็นทรอสซาเนี่ยได้ลองลงมาเล่นในตำแหน่งเบอร์แปดของชาก้าดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าทรอสซาจะเป็นคนที่เล่นตรงนั้นได้ดีก็ต้องดูว่ากับฮาแวร์ตใครจะเล่นได้ดีกว่าส่วนเดแคนไรส์เนี่ยผมมองว่าแกจะได้เล่นในตำแหน่งของโทมัสปาเตแต่ว่าก็นั่นแหละถ้าถ้าโทมัสปาเตยังอยู่ก็จะต้องห้ามหันกันพอสมควรนะครับในการที่จะแย่งกันเพื่อที่จะลงเล่นในตำแหน่งนั้นแต่ด้วยความที่ความสำคัญของโทมัสปาเตเนี่ยมันดูน้อยลงเรื่อยๆนะครับด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยสัญญาที่เหลือน้อยลงด้วยผลงานในระยะหลังที่ก็ดูไม่ได้จะ ทำให้เจ้าตัวผูกขาดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งเบอร์หกแบบนั้นซะเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าแกจะยังคงเล่นได้ดีอยู่แต่ว่าก็ยังเชื่อว่านักเตะที่อยู่ใน squad คนอื่นๆก็มีดีพอที่จะมาแบ่งโอกาสในการลงเล่นตรงนี้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่หรือโดยเฉพาะเดแคนไรซ์ซึ่งได้ข่าวว่าเป็นหัวใจของแดนกลางที่อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องคว้ามาร่วมทีมให้ได้เพื่อทำให้เป้าหมายในเฟสต่อๆไปของทีมตามการวางแผนไว้ของทีมงานของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมันสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีโดยเดแคนไรซ์เนี่ยย้ายเข้ามาร่วมทีมด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อเป็นตัวสำรองแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าหากเดแคนไรซ์ฟิตเนี่ยแล้วแกเป็นสไตล์ฟิตแล้วก็วิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อว่าคนอื่นๆอาจจะต้องหลีกทางให้แกได้เล่นเป็นหลักนะครับพูดถึงเรื่องของการเสริมทัพของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับอาร์เซนเวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลระดับตำนานเนี่ยก็มองว่าการที่อาร์เซนอลคว้าตัวเดแคนไรซ์มาในราคาหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เนี่ยก็จะมีความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับแล้วเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยกำลังมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะยกระดับทีมขึ้นไปอีกภายใต้การจัดการของมิเกล อาร์เตต้านะครับหลังจากที่ผิดหวังกับการแย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็ทุ่มเงินไปกว่าสองร้อยล้านปอนด์นะครับในการที่จะเติม นักเตะที่คาดว่าจะเข้ามาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมได้นะครับนำโดยไคฮาแวร์ตแล้วก็ยูเรนทิมเบอร์สุดท้ายก็เป็นเดแคนไรส์นะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้ทีมมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นแต่ว่าจริงๆเดแคนไรส์เนี่ยต้องถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับแรกนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตามจีบเดแคนไรส์อย่างจริงจังมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของเวสต์แฮมเนี่ยมันดูเป็นไปไม่ได้อะที่เดแคนไรส์ซึ่งรักสโมสรมากจะย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างที่เดแคนไรส์ได้พูดเอาไว้ในบทสัมภาษณ์ว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่จะเดินออกจากสโมสรอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเออยังไงก็ตามด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังของอาร์เซนอลมีการทำงานที่แสดงให้เดแคนไรส์เห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยเอาจริงแล้วก็มองเขาเป็นคนสำคัญอย่างแท้จริงนะครับมีการวางแผนใส่รายละเอียดลงไปให้เดแคนไรส์เนี่ยเห็นว่าเขาจะมีความสำคัญขนาดไหนในโปรเจกต์ของอาร์เซนอลนะครับและสุดท้ายไรส์ก็หลงรักในโปรเจกต์ของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ไม่ยอมปันใจให้กับคนอื่นอีกเลยซึ่งนั่นรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเข้ามาป่วนตลาดทำให้ข้อเสนอของอาร์เซนอลในรอบที่สองซึ่งตาม plan เนี่ยคิดว่ามันมันจะดูดีพอที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับโดยก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าอาร์เซนอลต้องยื่นข้อเสนอรอบที่สามด้วยเม็ดเงินระดับที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเพราะว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้ามาแสดงความสนใจในตัวเดแคนไรส์อย่างจริงจังแล้วมันก็เป็นการกดดันที่ทำให้อาร์เซนอลต้องตัดสินใจก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปขอบคุณเป๊ปกวาร์ดิโอล่าหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเป็นแผนสมคบคิดอย่างที่ผมได้สันนิษฐานไปก่อนหน้านี้ไหมก็ไม่แน่นะแต่ว่าอันนี้ก็พูดกันเล่นๆนะเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมจริงจังแล้วก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาให้ไม่สบายใจกันไปเปล่าๆนะครับเอาละเวนเกอร์เนี่ยได้กล่าวผ่านทาง Eurosport นะครับระหว่างที่เข้าชมการแข่งขันจักรยานรายการดังนะครับอย่างตูเดอฟองว่าเขาคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีของสโมสรนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวเขาคิดว่าอาร์เซนอลซื้อตัวได้ดีเพราะว่านักเตะเหล่านี้ที่อาร์เซนอลดึงเข้ามาเนี่ยก็อายุแค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยพวกเขาจะมีเวลาเล่นด้วยกันไปอีกหลายปีแล้วก็ได้เรียนรู้มากมายซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะอยู่ภายใต้แรงกดดันที่มากขึ้นแต่ว่าเวนเกอร์เชื่อว่าพวกเขาจะจัดการกับแรงกดดันนั้นได้นะครับแต่ว่าในสมัยของเวนเกอร์เนี่ยก็จะต้องรับมือกับปัญหาอีกแบบคือรับมือกับแรงกดดันกับการที่ไม่มีเงินนะครับอยากจะเสริมทีมแต่ว่าเสริมไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงินให้ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เวนเกอร์ทำก็ต้องหาวิธีการอื่นอย่างเช่นพยายามที่จะปลุกปั้นเด็กดึงเด็กที่ดูมีศักยภาพขึ้นมาจากชุดเยาวชนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเมื่อเวนเกอร์ถูกถามว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่านะครับเวนเกอร์บอกว่าเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ได้ในปีหน้าโดยเขามองว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันมันดูมีความชัดเจนมากกว่าการมองว่า วันนี้ใครจะชนะในการแข่งขันจักรยานตูเดอฟรองซ์ซะอีกนะครับนั่นก็เป็นการพูดติดตลกของอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะครับซึ่งก็เป็นผู้จัดการทีมระดับตำนานนะครับเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะรู้จักเวนเกอร์กันหมดนะครับยุคสมัยอันรุ่งเรืองของเวนเกอร์เนี่ยก็ผ่านไปไม่นานเชื่อว่าน่าจะยังคงพอจำกันได้นะครับในส่วนของ ขุมกำลังนะครับจริงอยู่อาร์เซนอลสามารถที่จะเสริมนักเตะที่ตัวเองเล็งเอาไว้แล้วก็เป็นตัวที่มีศักยภาพที่ยอมรับว่าดีมากๆนะครับเข้ามาเสริมทัพแต่ว่าคำถามก็คือว่านั่นดีพอหรือยังแล้วก็นั่นทำให้ตลาดของอาร์เซนอลเนี่ยปิดตัวไปหรือยังในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าตลาดจริงๆจะยังไม่ปิดแต่ว่าในส่วนของแผนการเสริมทัพอาจจะปิดไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีความเชื่อกันว่าอาร์เซนอลยังคงไม่ได้ปิดตลาดยังคงมองหาโอกาสเสริมนักเตะที่คิดว่าใช่นะครับอาจจะยังไม่ได้จำเป็นมากในเวลานี้แต่ว่าถ้ามาแล้วสามารถที่จะทำได้ดีกว่าที่คาดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แจ็คพอตนะครับนักเตะหลายๆคนที่อาร์เซนอลเล็งที่จะนำมาเสริมทัพนอกจากนักเตะอย่างโรมิโอลาเวียแล้วก็พวกกาบี้เวก้ามาตินซูบิเมนดี้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าลอยองชัวมินี่อะไรเงี้ยที่เราเคยได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามกันไปเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็ยังคงไม่ทิ้งไอเดียที่จะนำเอานักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงชาวบราซิเลียนเข้ามาเสริมทัพนะครับก็อย่างที่เราทราบว่าเอดูเนี่ยมักจะใช้ Brazilian connection ในการที่จะพยายามดึงเอานักเตะสัญชาติบราซิลนะครับเข้ามาร่วมทีมอยู่เรื่อยๆนะครับปีที่แล้วก็ดึงมาควินยอสเข้ามาได้นะครับนักเตะบราซิเลียนชื่อดังก่อนหน้านั้นก็มีทั้งลุยมีทั้งวิลเลียนซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าทั้งดาวิดลุยแล้วก็วิลเลียนเนี่ยเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เล่นในระดับสูงมานะครับแต่ก็อาจจะอยู่ในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งในจังหวะตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเองยังคงดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นะครับนักเตะเหล่านี้ยอมย้ายมาเล่นให้เราเนี่ยก็ทำให้ทีมเราเรียกว่าดูดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเอ่อมันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็อย่างวิลเลียนเนี่ยก็มาแล้วก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มได้ตามที่ทางทีมงานแล้วก็แฟนบอลคาดหวังนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังแต่ว่าเอดูก็ยังเชื่อว่านักเตะบราซิเลียนเนี่ยจะเข้ามาแล้วทำให้อาร์เซนอลเป็นทีมที่มีศักยภาพมากขึ้นนะครับก็ถ้าให้เดาก็มองว่าสไตล์การเล่นของนักเตะบราซิลเนี่ยมันก็จะตรงกับวิธีการที่อาร์เซนอลอยากจะทำทีมนะครับนอกจากบิเทโลที่ข่าวรายงานเมื่อไม่กี่วันก่อนนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยสนใจที่จะดึงนักเตะตัวเก่งของเกรมิโอวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาร่วมทีมแต่ว่าด้วยความที่ถ้าหากว่าทีมงานของอาร์เซนอลไปไปอยู่ที่บราซิลแล้วเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้จบที่การสนใจนักเตะเพียงรายเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวออกมาโดยเฉพาะในช่วงที่โทมัสปาเตเองมีข่าวว่าได้บรรลุข้อตกลงกับทีมในซาอุดิอาระเบียไปเนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลก็สนใจมิดฟิลด์ตัวเก่งฟลูมิเนเซ่นะครับอย่างอังเดรทรินเดเล่ทรินเดเด มันอ่านยากจริงๆโดยสื่ออย่างที่มินิทนะครับได้รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจเตะรายนี้ร่วมกับเพื่อนร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลเวสต์แฮมยูไนเต็ดท็อตแนมสเปอร์รวมถึงยักษ์ใหญ่ของลีกสเปนอย่างบาร์เซโลนาและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับพอเอ่ยชื่อบาร์เซโลนาขึ้นมาเนี่ยผมถอดใจเลยนะครับเพราะว่านักเตะอย่างวิกตอร์โรเก้ที่เราก็ได้ร่วมให้ความสนใจเหมือนกันกับที่บาร์เซโลนาให้ความสนใจแต่สุดท้ายนักเตะก็เลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับโดยเอาว่ากันว่าทีมเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต่างได้พูดคุยกับตัวแทนของนักเตะแต่ว่ายังไงก็ตามรายงานเนี่ยบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นฟูลแลมนะครับที่จะมีการขยับที่ค่อนข้างจริงจังกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอาร์เตต้าต้องการที่จะเสริมนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มจริงจังกับการดำเนินการก่อนที่ทางฟูลแลมเนี่ยจะสามารถตกลงกับนักเตะได้นะครับจำได้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยนักเตะอย่างมาควินยอสเนี่ยจริงๆก็มีทีมอย่างวูฟแฮมตันที่ได้มีการเจรจาเหมือนเจรจากันล่วงหน้าเพื่อที่จะดึงนักเตะมาร่วมทีมแต่ว่าเหมือนมันไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการน่ะอาร์เซนอลก็เลยไปปาดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าดีลนี้จะยังไงนะครับแต่ว่านักเตะรายนี้เนี่ยถูกมองว่าจะมีราคาอยู่แถวๆยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองแต่ว่าก็ได้ลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลไปแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับในกรณีที่โทมัสปาเตเนี่ยย้ายออกจากอาร์เซนอลไปแล้วแล้วปาเตจะย้ายออกไปไหมนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีข่าวว่าปาเตเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับทีมในซาอุดิอาระเบียแต่ว่าล่าสุดจริงๆเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาให้ความเห็นว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับเขาบอกว่ามันยังไม่ได้มีการ เจรจากันอย่างเป็นรูปธรรมอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะมีความสนใจจริงแต่ว่าในเรื่องของการดำเนินการให้เกิดการย้ายทีมเนี่ยยังไม่มีอะไรที่คืบหน้าไปมากขนาดนั้นนะครับแล้วโทมัสปาเต้เองก็ต้องการที่จะเล่นอยู่ในลีกยุโรปต่อไปแต่ว่ามันไม่ได้มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจังมีข่าวว่ายูเวนตุสเป็นทีมที่ดูจะสนใจจริงจังที่สุดแต่ว่าก็ด้วยความที่ยูเวนตุสมีปัญหาด้านการเงินเนี่ยนะครับก็ก็ดูว่าน่าจะลำบากแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ก็อาจจะเป็นแค่ข่าวโคมลอยนะครับคงไม่ได้อยากจะดึงโทมัสปาเตไปร่วมทีมจริงๆจังๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยข่าวคงไม่เงียบหายไปแบบนี้นะครับนั่นก็เป็น ข่าวสารที่มีความเชื่อมโยงกันนะครับจากการเข้ามาของนักเตะอย่างดิเคนไรส์อาจจะมีการจากไปของโทมัสปาเตแต่ว่าอาร์เซนอลก็อาจจะยังไม่วางใจก็จะดึงนักเตะที่ดูมี potential อายุยังน้อยก็ก็ไม่ได้ถึงกับน้อยเกินไปแต่ว่าเข้ามาแล้วก็อาจจะแบบได้ลงเล่นบ้างค่อยๆเติบโตไปอะไรเงี้ยนะครับอาจจะออกแนวอย่างนั้นซึ่งชื่อที่เราได้ค่อนข้างจะพูดถึงกันเยอะมากทีเดียว โดยเฉพาะถ้าโทมัสปาเตย้ายออกไปเนี่ยชื่อของโรเมโอลาเวียก็ถูกมองข้ามไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะที่ดูมีความน่าสนใจมากๆอีกคนหนึ่งอย่างมอยเซสไคเซโดที่ก็ยังไม่ได้ย้ายทีมสักทีเชลซีก็ไม่รู้ว่ายังติดปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ตามข่าวก็ว่ากันว่ายังตกลงเรื่องของค่าตัวกันไม่ได้แต่ว่าเชื่อว่าในเร็ววันนี้เนี่ยก็น่าจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวความคืบหน้าออกมาว่ากันว่าอาร์เซนอลเองก็ยังคงไม่ได้ทิ้งโอกาสหรือว่าความสนใจไปเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางกระแสบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้สร้างรอยร้าวขึ้นมาระหว่างสโมสรนะครับคือทางไบรตันเขาไม่ได้อยากขายมอยเซสไคเซโดในช่วงเดือนมกราคมแล้วก็บอกอาร์เซนอลแล้วว่าไม่ต้องยื่นมาแต่อาร์เซนอลก็ก็ยังยื่นไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ทางไบรตันเนี่ยไม่ happy ไม่ค่อยพอใจที่จะทำธุรกิจด้วยแต่เรื่องนี้ผมว่าไม่จริงหรอกคือถึงจะยังไงก็ตามถ้าถ้าเงินมันถึงอะผมว่าเขาก็ขายนะครับตอนนี้ค่าตัวที่ทางไบรตันต้องการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะรอข้อเสนอที่อาจจะมี add-on ซึ่งทำให้มันไปถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้แต่ว่าข้อเสนอเบื้องต้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่แปดสิบล้านปอนด์แล้วก็มี add-on อีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์อะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเขามองข้อเสนออยู่ราวๆนั้นนะครับเออในส่วนของตำแหน่งอื่นๆอาร์เซนอลมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดึงเอามูซาเดียบี้เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยผมว่าที่เรื่องนี้มันมีการหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทีมอย่างแอสตันวิลล่าที่ได้มีการยื่นข้อเสนอไปให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นได้พิจารณานะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ทีมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือนิวคาสเซิลซึ่งให้ความสนใจนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับก็อาจจะจะต้องถามตัวเองอย่างจริงๆจังๆว่าตกลงเราจะเอาไหมนะครับเพราะถ้าจะเอาเนี่ยก็ต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะขนนักเตะไป เล่นปรีซีซั่นตามโปรแกรมที่ได้วางเอาไว้นะครับแต่ว่า เรื่องของการเสริมทัพเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีการดำเนินการอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการปล่อยนักเตะออกไปนักเตะอย่างโทมัสปาเตยังคงต้องจับตานะครับนักเตะอย่างฟลอเรนบาโลกันเนี่ยยิ่งต้องจับตาใหญ่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางอินเตอร์มิลานนะครับก็ดูเหมือนว่าได้มีการติดต่อมาที่อาร์เซนอลนะครับหวังว่าจะดึงเอาฟลอเรนบาโลกันเนี่ยไปร่วมทีมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางอินเตอร์กับลูกากูเนี่ยดูว่าจะไปกันต่อไม่ได้นะครับลูกากูเองก็เหมือนอาจจะเป็นที่หมายตาของทีมอย่างยูเวนตุสซึ่งยูเวนตุสเองก็ดูเหมือนว่าจะต้องการที่จะปล่อยดูซานวลาโฮวิชออกไปนะครับอาจจะอยากนำเงินเข้ามาช่วยทำให้สถานะทางการเงินของสโมสรเนี่ยมัน ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็นำเงินบางส่วนไปใช้จ่ายในการดึงกองหน้าตัวท็อปๆเข้ามาร่วมทีมซึ่งลูกากูก็ดูเหมือนว่าจะตอบโจทย์นะครับเพราะพี่แกก็เล่นในลีกอิตาลีได้ได้เป็นอย่างดีนะครับได้รับการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็ตามนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะต้องการค่าตัวของบาโลกันค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับคือบางแหล่งเนี่ยมันก็มีการพูดถึงตัวเลขที่อาร์เซนอลอยากได้ว่าห้าสิบล้านปอนด์บางแหล่งก็บอกว่าสี่สิบล้านยูโรซึ่งตอนนี้มันมันยังหาความชัดเจนไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าอาจจะต้องรอดูความคืบหน้าอีกสักพักนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ